สวัสดี เอฟ ซี รถบ้านคุณชวลิตทุกทุกท่านเลยนะวันนี้ผมเซลล์นัดมาปล่อยรถอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมนะสวัสดีพี่คมสันอีกรอบครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มารับรถอะไรครับผม
มารับรถ Hyundai เอส วัน Grand Starex Premium ครับ
นี่มาครับมารับรถ Grand Starex Premium เลยนะมาดูวันแรกยังตัดสินใจอยู่ และวันต่อไปปุ๊บขับมาจองเลย
ใช่ครับ
หนึ่งแสนบาทวันแรกนะแล้ววันนี้ก็มารับรถเรียบร้อยแล้วครับรถสวยไหมครับผม
รถสวยครับ ถูกใจครับ
โอเคถูกใจเลย ซื้อสดซื้อผ่อนครับผมคันนี้
ซื้อสดครับ
ซื้อสดเลยนะครับผมวันนี้มารับรถขับรถกลับบ้านเลยนะครับรบกวนพี่คมสันฝากถึงลูกค้าท่านต่อไปหน่อยครับผมที่แนะนำ
ก็แนะนำนะครับ รถบ้านคุณชวลิตมีรถให้เลือกหลากหลายนะครับ คุณภาพเชื่อถือได้ครับ เพราะเขาอยู่วงการนี้มานานแล้วนะครับ ในฉายาของกระบี่มือหนึ่งก็แนะนำครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับเซลล์บริการดีไหมครับ
บริการดีมากครับ โดยเฉพาะน้องนัทคนนี้นะครับ
อ้าวขอบคุณมากๆเลยครับผมนะพี่คมสันแล้วก็
ครับ
ครอบครัวของพี่คมสันด้วยนะครับแล้วขอให้รถคันนี้นะครับอยู่เป็นคู่บุญนะครับไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดทุกประการด้วยเถิดคร
ครับคัรับ
บ สำหรับวันนี้นะฮะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะใครที่สนใจรถสวยๆสามารถติดต่อหาเซลล์นัทได้เลยนะครับหรือว่าน้องนัทนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับแล้วเดี๋ยวคันต่อไปมารอชมกันได้เลยฮะ